ท่าบริหารคนลืมกันเยอะ เอานี่นะท่าบริหารเข่ายกขาขึ้นอย่างนี้ นี่นะ เอาหมอนแข็งๆหน่อย ซื้อไปเยอะแยะอ่ะ นะกระดกปลายเท้าขึ้นก่อนอย่างนี้นะฮะ อย่างเงี้ยอ่าเนี่ยให้รู้สึกว่าตัวนี้มันเก่ง ไม่ต้องแรงมากก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาลง อ่า กระดกขึ้น กดหมอน ถ้ารู้สึกว่าเราไม่กดเราก็ยกก้นขึ้นอย่างนี้ เก่งก้นนิดนึง นะให้รู้สึกตึงตรงนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาลง เนี่ยตัวนี้มันจะรู้สึกตึง กด อ่าเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราดูมันจะกระชับเลย เมื่อท่าแรกท่านี้ก็คือท่าให้กล้ามเนื้อขามันเหยียด ขาจะได้ไม่โกไม่ไม่โก่งไม่งอนะ นะท่านี้ก็ทำสักสิบทีนะสิบยกนะ อืม นะอย่าลืมนะเสร็จแล้วเราก็ เอาหมอนข้างออกอย่างนี้ชันเข่าขึ้นมาอย่างนี้อืมอย่างเงี้ย คราวนี้ขามันแบะออก ก็คือกล้ามเนื้อหุบขามันไม่มีกำลังนะเราก็ใช้ หมอนเนี่ยที่มันแข็งนิดนึงเนี่ยฮะเราหนีบสิ หนีบหนีบหมอนไว้ไปเราเราหนีบหมอนเราจะต้องเกร็งด้านใน เพื่อให้ขาด้านในมันมีกำลังท่านี้ก็คือ ให้ขาด้านด้านหุบขาเนี่ย มันมีกำลังมันก็ขาเราจะไม่โก่ง พอเราหนีบเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ธรรมดาไปเราก็เลยกระดกปลายเท้าขึ้นอย่างนี้ นะเราก็ยกก้นขึ้นมันจะใช้แรงมากขึ้นอย่างเงี้ยหนีบเต็มที่ ให้เราดึงหมอนอย่างเงี้ยดึงไม่ออกไปว่าเราหนีบเก่งไว้ก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ลงแต่นี้ก็ยังหนีบอยู่แต่ผ่อนนิดนึงอย่างเงี้ยนะ หนีบ ยกอ่าอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ทำประมาณสิบยกเหมือนกันแต่เมื่อกี้
อ๋อเหมือนเราต้องเก่ง
มันต้องเก่งนะไม่เก่งมันก็คือฝึกกำลังไง
มันเหมือนถ้าไม่เก่งเราก็จะไม่ได้ผล
ใช่อ่ะถูกอ่า มันจะได้ไปเดินช้อปปิ้งได้อ่ะ
อุ้ย
นะอย่างนี้นะอันนี้ก็คือ ก็สิบทีเหมือนกันนะเอาลงนะคราวนี้หมอนไม่ต้องใช้แล้ว คราวนี้มาดูว่า เวลามันเป็นเนี่ยตัวพังผืดมันรัดตรงเนี้ย รัดหมดเลยเนี่ยมันจะแข็งเราก็คลายมันก็คืองอขึ้นมา งอขาเป็นจักรยานอย่างนี้นะเราก็จะคลาย เอามือจับตรงนี้ไว้จะได้ไม่เมื่อยเราก็หมุนหมุนหัวเข่าอย่างนี้ อ่าอย่างนี้เราเรียกว่าจักรยานอากาศเวลาทำจะให้มันชนกัน เก่งๆไว้นิดหนึ่งแบะนิดหนึ่งอ่ะหมุนนิดหนึ่ง เนี่ยก็คือให้หัวเข่ามัน มันคลาย นะรอบเข่าเนี่ยมันก็คือตัว พังผืดที่มันแข็งๆมันก็จะนิ่มลง นะนี่เราเรียกว่าจักรยานอากาศก็สามท่า สามท่าแก้ได้